กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมกับเบรกที่ 2 ของรายการ Hobby Dan กองพันของเล่นครับผมยังคงอยู่กับน้องนิสาและคุณหญิงครับผมที่ร้านลานละเล่นนั่นเองเมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างครับผมน้องนิสาฮะ
โอ้โหแอบเห็นว่าเกมนี่เยอะมากแล้วก็แบบมันเป็นภาษาอังกฤษทางนั้นเลยนะคะแบบงงๆแบบมันมีอะไรแนวไหนยังไงบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะฉะนั้นครับผมเราให้คุณหญิงครับแนะนำกันดีกว่าว่าในร้านนี้ครับผมจะมีการเล่นบอร์ดเกมแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างครับผม
อ่ะ
ก็ถ้าคร่าวๆก็จะมีประเภทที่เป็นแบบการ์ดเกมคือมีเป็นการ์ดแล้วก็แบบที่สองก็คือเป็นบอร์ดเกมคือมีบอร์ดแล้วก็อุปกรณ์มากมายใช่
ครับ ตัวไหนตัว top five ของเราบ้างครับผม
ตัว top five ของที่ร้านเหรอคะกันนี่เลยค่ะมีอันนี้นะคะเกมชื่อ
จ้าจ้า
The Resistance
นี
เบอร์ห่นึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยเป็นรูปแบบเกมยังไงครับ
เป็นเกมแนวแบบจะมีสองทีม
อ่าฮะ
ทีมหนึ่งจะเป็นแบบทีมสีน้ำเงินทีมหนึ่งเป็นสีแดง
ครับผม
เราก็จะเป็นเหมือนแบบไปทำภารกิจกัน
แอบเปิดเข้ามาในกล่องดีกว่าครับนี่เลยครับผม The Resistance นะฮะ
ใช่ค่ะ
ในกล่องครับเปิดเข้ามาผาดาม อุ๊บอุ้ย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 นี่เลยมีอะไรยังไงบ้างครับผมพี่หญิงครับ
อ่ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดสำหรับว่าแบบเล่นกี่คนจะมีบอร์ดอยู่ไม่ใช่
ก็ Thai สูง Thai ต่ำนะฮะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
จะมีบอกว่าเนี่ยอันนี้ทุกเกมอะค่ะมันจะเป็นทำภารกิจอันนี้บอร์ดสำหรับเล่น5คนบอร์ดสำหรับเล่น6คน7คน
อ๋อ
มันจะมีบอกตัวเลขเพื่อจะบอกว่าเอ้ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการ์ด
มีการ์ด
มีการ์ดอย่างเช่นแบบเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะเราจะอยู่ทีมไหน
ครับผมขออนุญาต
เราก็จะเลือกอย่างเงี้ยมันจะมี2ทีมทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงินในเกมนี้คือถ้าเราจั่ว character ได้ตัวสีแดงก็แปลว่าเราเป็น
ครับผม
spy
อ๋อ
ถ้าเราเป็นได้สีน้ำเงินเราก็เป็นทีมคนดีเพราะฉะนั้น
เป็นทีมคนดี
ใช่เราก็จะแบบว่าเอ้ยเราก็จะเลือก character ว่าเราเป็นทีมไหน
อ่า
แล้วเราก็จะปิดบทเราไว้ไม่ให้เพื่อนรู้
ครับผม
Okay.
แล้วระหว่างเล่นเราก็จะไปทำ mission กันทั้งหมด5รอบค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นทีมสีน้ำเงินเราก็ต้องการให้ mission สำเร็จ
อ่า
ถ้าเราเป็น spy เกิดเราได้ทำภารกิจเราก็จะทำให้ภารกิจล้มเหลว
อ๋อ
เราจะทำภารกิจ5รอบใครทำได้3ใน5ก่อนทีมนั้นก็จะชนะ
ครับ
แล้วอย่างการ์ดแบบนี้คืออะไรอะคะ
อย่างนี้พวกนี้จะเป็นการ์ดพวก plot card ค่ะเป็นความสามารถพิเศษเราบางทีบางใบมันจะบอกว่าสามารถดูได้ว่าคนข้างๆเราเนี่ยเป็นทีมไหน
เอา
เราอาจจะแบบอาจจะเปิดดูของทีมข้างๆว่าเอ้ยเขาเป็น spy แล้วบอกเพื่อนเลยเฮ้ยทุกคนคนนี้เป็น spy
ไอ้นี่สปายเอา
แต่เกมนี้มันเป็นแนว psychology ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่โดนใส่ร้ายเป็น
ครับ
spy ก็จะบอกเฮ้ยไม่จริงคนนี้ต่างหาก spy เพราะเรารู้กัน2คน
เป็นการต่อสู้ทางปัญญาโดยแท้จริง
ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่คือเบอร์หนึ่งของเรา
เบอร์หนึ่งของที่ร้านเลย
ต่อเนื่องเลยดีกว่าจ้ะอีกสักหนึ่งอันครับผม
ก็
นี่ werewolf
Werewolf ค่ะ
มนุษย์หมาป่า
ใช่
อันนี้ค่ะก็จะเป็น werewolf
ครับผม นี่ฮะกล่อง werewolf ของเรา
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเกมเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่เกมนี้เกมจะง่ายมากเลย
ครับ
เริ่มต้นก็คือทุกคนเนี่ยก็คือจะเลือกบท character ก่อนหนึ่งบท ว่าแบบเรามีความสามารถอะไร
ครับ
มันจะมีเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นฝั่งถ้าเราได้ character สีแดงก็เราเป็นทีมตัวร้ายเป็นทีมหมาป่า
อ่า
ที่เหลือก็จะเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยสีน้ำเงินอย่างเช่นเป็นแบบเราเป็น villager ธรรมดาก็คือแบบเป็นคนในหมู่บ้านแบบไร้ความสามารถ
ครับผม
เกมนี้มันจะสลับกันเป็น phase กลางวันกลางคืน
ครับ
พอกลางคืนปุ๊บ คนที่เป็น run เกมจะบอกทุกคนหลับตา
อ่า
ทุกคนหลับตาปุ๊บหมาป่าจะได้ลืมตาค่ะหมาป่าก็จะชี้เลยว่าจะกินใครหนึ่งคนคืนนี้
ครับ ว้าว
สมมติหมาป่าชี้ว่าจะกินน้องนิสา
ครับผม
พอตอนเช้าปุ๊บคน run เกมก็จะบอกว่าเมื่อคืนมีคนตาย
อ่า
น้องนิสาตายเขาก็จะเปิดบทเลยว่าเขาอะสมมติเขาเป็น villager ธรรมดาเขาตายแล้ว
ครับผม
คนในหมู่บ้านค่ะก็จะโหวตคิดว่าเฮ้ยมีใครเป็นหมาป่าเพราะเกมนี้คือถ้าเราหาหมาป่าเจอโหวตบุกหมาป่าได้ชนะเลย เดี๋ยวเกมที่เราจะมาแนะนำ
แนะนำนี่เลย
เป็นเกมนี้ค่ะ
นี่ครับผมเกมที่มีชื่อว่า
The Settlers of Catan
The Settler of
คาทานค่ะ
Cat and
ไม่ใช่
คาทานอึ้นคาทานอึ้น
คาทานทาอึนโอเค
คาทาน
ออกมาหลายสำเนียงหลายภาษาเหลือเกิน
เดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้
ครับผม
ระหว่างที่พักไปแอบไปเดินแล้วก็เห็นนี่มา
อะไร
นี่ภาษาไทย
ใช่
คนละเกมกัน
เกมเดียวกันเกม
เกมเดียวกัน
จริงหรือเปล่
เดียวกันเกม
แต่
า
นี้
แค่มันไม่เหมือนกัน
เกมดังมากค่ะแบบออกขายเนี่ยขายมากกว่าแบบหลายล้านก๊อปปี้มากขายแบบ 60 กว่าประเทศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ดังมาก
มีคนขอลิขสิทธิ์แปลเป็นเวอร์ชั่นภาษา Thai
ครับผมก็คือภาษาของนี้นักบุกเบิกแห่งแคทแอด
ใช่ คา ทาน
อ๋อคาทาน
คาทานอึ้น
โอเคยังไม่เลิกนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดู
แวบ
ถือ
อุปกรณ์กันไหมคะ
จ้าจ้าเปิดกล่องกันเลยนะครับ
欲しがっていたものを手にしても素直にうまく笑えないのはなぜだろう。溢れる涙は弱さや後悔じゃない。痛みが。
และตอนนี้ครับผมอุปกรณ์การเซตเกมนี้เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าในมือผมมีอุปกรณ์บางอย่างที่โผล่เข้ามาครับเป็นอะไรยังไงบ้างครับพี่หญิงครับ
ก็
บ้าน
ใช่แต่ละคนก็จะได้อุปกรณ์ค่ะ คือเกมนี้เราแข่งกันสร้างบ้านสร้างถนน
ครับผม
สร้างเมือง
อ่า
ใครสร้าง เพราะว่าบ้านแต่ละหลังมีค่า1แต้ม
อ่า
เมืองแต่ละเมืองมีค่า2แต้ม เกมนี้คือแข่งกันสร้างบ้านสร้างเมือง
ครับ
ใครได้แต้ม10แต้มก่อนชนะ
อ๋อและในมือผมคือ็
อันนี้จะเป นการ์ดบอกว่าสมมุติเราจะสร้างถนน
ครับ
เราต้องมีทรัพยากรอะไร เราต้องมีไม้มีอิฐเราจะสร้างบ้าน เราต้องมีไม้มีอิฐมีข้าวมีแกะอะไรอย่างเงี้ยจะมีบอกว่าต้องใช้อะไรในการสร้างบ้าน สมมุติสีน้ำเงินเริ่มก่อนสีน้ำเงินก็จะทอยเต๋าค่ะ
ครับ ครับผม
ในบอร์ดตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเบอร์อยู่ สมมติอย่างเช่น สีน้ำเงินทอย
ครับผม
ได้เบอร์4เราก็จะดูค่ะเบอร์4อย่างเงี้ยค่ะ ออกที่นี่ก็คือผลิตเหล็ก
ครับ
สีแดงมีบ้าน2หลัง ก็จะได้เหล็ก2ใบอย่างเงี้ยได้เหล็ก2ใบ
ครับ
เบอร์4มีอีกที่นึงคือตรงนี้
ครับ
มีบ้านสีน้ำเงินอยู่อันนี้เป็นเหมืองผลิต
ครับ
อิฐสีน้ำเงินก็จะได้อิฐหนึ่งใบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือสีน้ำเงินทอยแต่ว่าหลายๆคนอาจจะได้ทรัพยากรในตาเขาถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนั้น
อ๋อนั่นหมายความว่าบ้านเนี่ยเราวางตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
และ เริ่มต้นมันจะมีกฎในการวางค่ะเราต้องวางที่มุมหกเหลี่ยมแล้วห้ามวางติดกับบ้านคนอื่น
ครับ วางที่มุมหกเหลี่ยมฮะวางติด
ใช
แล้
่
บ้านคนอื่น
วอย่างอันเนี้ยคืออะไรอะคะ
อันนี้คือโจรค่ะเดี๋ยวเวลาใครทอยได้7จะย้ายโจรโจรจะไปขโมยของบ้านเพื่อน
อุ้ยตายตาย
ทีนี้เมื่อกี้พอสีน้ำเงินทอยปุ๊บเก็บทรัพยากรเก็บทรัพยากรเสร็จเราก็เลือกว่าเราจะสร้างไหมเมื่อกี้อย่างสมมติว่านี่เราบอกแล้วว่ามีไม้กับอิฐ
ครับ ครับ ครับ
เราบอกว่าเราอยากสร้างถนนเราก็ discard ทิ้งเราก็สร้างถนนก็ต้องต่อจากบ้านเดิมที่เรามีสมมติเราวางถนนตรงนี้
จ้าจ้า อ๋อ ครับ
เพื่อเราว่าวางแผนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านแถวนี้นะเพื่อเอาแต้มเพิ่ม
อ๋
Okay.
อย่างเงี้ยสมมติจบละสมมติจบปุ๊บก็ต่อไปตาสีแดงสีแดงทอยเต๋าเลยค่ะ
อ
どんな瞬間だって運命だって一つだけ確かなものがあると
แล้วแบบการ์ดอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันมีแบบอัศวินแล้วก็มีอะไรแบบอธิบาย
พวกการ์ดต่างๆนี้จะเป็นการ์ดพิเศษจะทำให้เราแบบสามารถมีแต้มเพิ่มพิเศษได้โดยที่เราจะซื้อได้คือจะซื้อการ์ดพิเศษได้เราก็ต้องมีตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ต้องใช้ข้าวแกะแล้วก็เหล็กไปซื้อ
ครับผม
เราก็จะไปสุ่มบางใบเราจะสุ่มได้การ์ดอัศวิน บางใบเราอาจจะสุ่มได้แบบแต้มเลยก็มีเหมือนเราแบบสุ่มได้หอสมุดเราได้เพิ่ม1แต้ม
อย่างนี้นี่เองแม่เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเหมาะกับน้องๆอีกหนึ่งเรื่องครับถ้าเกิดน้องๆทางบ้านมองว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้แบบปาร์ตี้กว่านี้แสบๆสันๆที่เล่นแบบว่า
ใช่
แก๊งเพื่อน
ง่ายๆไม่ต้องคิด
แกงกัน
แกล้งเพื่อนแนะนำตัวไหนดีครับผม
มีค่ะตัวนี้เลยค่ะแนะนำอันนี้ค่ะ
นี่เลย
ชื่อว่าโมเกลมอตเต้ค่ะ
โมเกลมอตเต้ครับ
โมเกลมอตเต้เป็น
หน้าตาละไม้คล้ายแมงสาบ
ภาษา Thai เราเรียกกันว่าแมงสาบซ่อนไพ่
แต่เบรกหน้าครับผมเราจะมาพูดคุยกับเกมนี้ครับแมงสาบซ่อนไพ่โมเกลมอตเต้จ้ะแต่ตอนนี้ครับผมพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่เดียวเย้
どんな瞬間だって運命だって一つだけ確かなものがあると。